<laughs> ดูต่อใครเนี่ยโฮมโปร นะฮะ กำไรขั้นต้นดีไหมเห็นไหมดีหมดเลยไหมผมบอกแล้วถ้าถึง 10% น่ะไม่ง่ายนะกำไรสุทธิ 10% เนี่ย บริษัทขนาดโฮมโปรกำไรสุทธิยังแค่6เลยเพราะบริษัทเขาใหญ่ไงรายได้เขาเยอะตัวหารเขาใหญ่มากตัวหารใหญ่อะถูกไหม กำไรก็เป็นไงฮะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำลงมา แต่ก็ยังสูงอยู่ไหม ขั้นต้นก็ใช้ได้นะครับดีพอสมควรเลยนะครับ BEC สำรวมนิดหนึ่งนะครับสำรวม อันนี้ไม่ต้องสำรวมได้นะคนดูช่องนี้เยอะๆเราก็โอเค happy นะครับ จุดเด่นของ BEC คือผมว่า BEC ไม่พยายามไม่ฉีกอะไรออกไปนอกขอบเขตความเชี่ยวชาญของเขา กูจะอยู่กินอยู่อย่างนี้แหละนะครับใครจะว่าน้ำเน่ากูก็จะเน่าไปอย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้ยิ่งมี star ใหม่มาเรื่อยๆเลยเนาะ ดึงดูดโฆษณาได้ดีมากนะครับ อ่ะ สมศักดิ์คอมพานีลิมิเต็ดนะครับ นะ ค้าปลีกประมาณนี้แหละครับ นะ เมเจอร์ เนี่ยเมเจอร์เริ่มวิ่งเข้าใกล้เส้น ผูกขาดแล้วนะถ้าไม่เกรงใจ SF เขาคงจะไปไกลกว่านี้นะครับ เห็นไหมกำไรขั้นต้นสูงนะไอ้กำไรสุทธิสูงนะผมบอกแล้วกำไรสุทธิ 10% นี่ไม่ได้ง่ายนะในทำธุรกิจขนาดใหญ่ บาร์เพื่อนรักครับ คุณเห็นความเป็น monopoly ของเขาไหม นี่เขาเรียก monopoly คือก็ ใครจะแข่งกับผมอะ ตั้งราคาก็ต้องเติมอะ คุณจะตั้งราคานี้ก็ต้องเติมกับกู เห็นปะ เนี่ยแล้วดูกำไรสุทธิน่าเกลียดว่ะกำไรสุทธิ ธุรกิจสายบริการเนี่ยกำไรสุทธิสูงกว่านะครับ เพราะต้นทุนที่เหลือต่ำกว่าเอามาดู บางคนอาจจะอยากเห็นอีกว่า หน้าตาของกลุ่มที่เป็นไอ้พวก monopoly เป็นยังไง ที่ CPA สูงสูงเอ้ยโทษทีฮะ DCA สูงสูงนะครับ East Water นะฮะ East Water เนี่ยเมื่อวานมีคนถามผมว่าผูกขาดไหม East Water ผมยังไม่ได้ดูอะไรนะ East Water ผมก็เปิดไปผู้ถือหุ้นผูกขาดไหมอ่ะ กูขายน้ำอ่ะกูบริหารจัดการน้ำอ่ะแล้วหุ้นใหญ่กูอ่ะ มีปัญหาอะไรไหม <laughs> มีปัญหาอะไรกูไหม กู จะผูกขาดไหมอ่ะ อีก 18% ก็ยังมาทะลึ่งมาต่อย นะการนิคมโอ้โหมากันแต่เดี๋ยวดูเบอร์หนึ่งครับ 40% เห็นไหมครับ คือพ่อได้งานมาจะให้ลูกไหม ถูกไหมฮะมีบริษัทอื่นให้ถูกกว่านะ แต่บริษัทลูก มันมีบริษัทลูกก็ให้ลูกถูกไหมฮะง่ายมากไม่ต้องคิดอะไร นะครับ อันนี้กรรมการทางการเมืองนะครับเนี่ยนะครับ ไม่เอาเราไม่วิจารณ์เรื่องนั้นนะครับกำไรสุทธิคือขาดทุนยากอะครับคุณจะให้เขาขาดทุนได้ยังไงถูกไหม 3,200 3,600นะอันนี้แตะเกือบพันแล้วใกล้ๆ 4,000 แล้วปีนี้ 1,000 1,200นะครับ อันนี้ก็ต้องมี 1,500 1,600นะ ใช่ไหม มีกู้อันนี้อาจจะมีกู้มาลงทุนด้วยเพราะเขาต้องมีการ maintenance มีการขยายท่ออะไรต่างๆของเขา อ่ะดูทั้งชุดทีเดียวเลยอัตราส่วนสภาพคล่องอาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับมึงรู้ไหมแม่กูเป็นใครนะครับ มีปัญหาไหม แม่กูเป็นการประปามีปัญหาไหม อัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเกิน15นะครับอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์เกิน10หนี้สินต่อทุนไม่ถึง1เห็นไหมฮะกำไรขั้นต้น ถูกไหม เนี่ยคือคำว่ามัน DCA มันผูกขาดใช่ไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยเขาผูกขาดแล้ว ผู้ผูกขาดไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมายกึ่งผูกขาดนะครับ นะแล้วกำไรที่เหลือก็เรียบร้อยขั้นต้นนะครับกำไรจากการดำเนินงานกำไรสุทธิ เนียนตาเหลือเกินนะครับ จะดูเลยนะอ๋อ PM นะครับ ให้โอกาสกับ PM สักครั้งหนึ่งนะครับเราจะได้ PM ดูเสียใจนะครับ PM ดูเสียใจนะครับใช่สิฉันขายอุทัยทิพย์นี่นะฮะ <laughs> ไป เอาล่ะ ถ้าจำไม่ผิดตัวเลข PM ก็น่ารักอยู่น่ารักอยู่ น่ารักน่ารุ้นใช้ได้10 บาทเองนะครับดูราคาครับ เป็นหุ้นตัวหนึ่งซึ่ง ผมใช้คำว่าเป็น หน้าตาขี้เหร่ฮะแต่ทำกำไร นะครับ ราคากระโดดมาช่วงหลังนี่มีพวก CNVI กระโดดเข้ามาเก็บกันเต็มไปหมดเลยฮะ นะฮะเห็นสิงห์วังชาไหมล่ะครับ เนี่ยอันนี้คือแก๊งของ VI เขา กำไรก็ โอเคนะ ไปเรื่อยๆ200แต่400นี่ก็ตีนี่ก็480นะ เราไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย pattern ตีลังกา2รอบใส่เกลียว งบกระแสเงินสด เห็นไหม อ่ะสภาพคล่องกูคล่องไหมล่ะนะครับดู
ตลอด
สภาพคล่องอัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น ROA ต้องการแค่10ใช่ไหมหนี้สินต่อทุน หนี้น้อยฮะ เป็นไงขายทาโร่มันผิดตรงไหนวะ <laughs> ขายเฮ้ยมันไม่ได้ขายแต่ทาโร่นะมันขายโอเล่อะไรพวกนี้นะใช่ไหม คิงคิทเช่นใช่ไหม คือเขาอาจจะเป็นดาลี่ก็อยู่ในนี้ป่ะถ้าจำไม่ผิดเขาเป็นสินค้าไม่ใช่เกรด
มองไปแค่100
A อ่ะแต่ต้องอย่าลืมว่าเกรด B ก็มีตลาด ถูกไหมเขาอาจจะครองใจเกรด B ก็ได้คนเกรด B ไม่ได้ซื้อซอสไฮ ถูกไหมซื้อคิงคิทเช่น ถูกไหมแต่ทาโร่นี่มันขายของมันอยู่แล้วอะ ถูกไหม
มันสามารถ
โอเล่ก็ขายดีอยู่นะกำไรขั้นต้น
ข้อมูลจากในนี้
ดูจบกำไรสุทธินะครับเกิน10นะ
เนี่ย
เห็นไหมครับบริษัทที่ดูแบบ
SKU
แต่คือพอเราถือแล้วมันดูแบบไม่เมฟเลยอะ <laughs> ดูไม่เมฟเลยอะนะถือ PM หรออะไรเงี้ยนะครับ บางทีก็มีพวกเวลาเห็นพวกเซียนเขาไปลงอย่าไปลงอย่าไปนั่นนะอย่าไปอะไรมาก ก็ดูตามไปแล้วกันนะครับดูตามไปแล้วกันนี่นั่นใช่ไหม
ใช้โปรแกรม
อันนี้ของอะไร บาฟใช่ไหม บาฟ
อ๋อ
นะครับ
เจอแล้ว
กูจะเติมของกูคนเดียวมีปัญหาไหม นะ ท่าอากาศยานโกลแมนแซคครับ นะ คือทุกคนแบบเห็นหมดอะว่าเขาเป็นแบบผูกขาดนะครับ กึ่งผูกขาด ปกติแล้วเวลาไป ออกอะไรเรียกอะไรนะ Opportunity Day ผู้ถือหุ้นก็จะไม่ใช่เจ้าของก็จะมาอธิบายเล่าเรื่องหุ้นให้ฟังผลการเติบโต ธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะบรรยายกันประมาณชั่วโมงเศษ ตัวเนี้ยบรรยาย 28 นาทีผมเห็นในวิดีโอมันสั้นจังวะ เล่าแล้วเคลียร์ขาดโน่ไหมจบเดินโอเคกูผูกใช่ไหมจบ ถูกไหมทุกคนต้องเติมกับกูโอเคนะแยกย้าย กำไรโอเคเยี่ยมคือไม่มีแบบประชุมสั้นมากครับประชุมสั้นมากแล้วก็บอกว่าถ้าตอนนี้เราจะไม่มีแผนจะกู้อะไรนะครับถ้าเราไม่กู้อะไรเราโปะหนี้ด้วยแผนการโปะหนี้ในปัจจุบันอีกใส่อีก5 ปีเราคงจะหมดหนี้ทั้งหมด ผู้ถือหุ้นยิ้มออกมาฮะพอหนี้หายเกิดอะไรขึ้น คุณก็ไม่ต้องถูกไหมเพราะก่อนจะมาดำเนินกำไรจากการดำเนินการกระโดดมาเป็นกำไรสุทธิมันต้องไปหักดอกเบี้ยถูกไหมยิ้มแฉ่งเลย เอาอีกเอาอีกเริ่มไหม ประมูลที่อื่นให้ได้อีกนะครับ นะ นะครับอันนี้ของอะไร เมเจอร์นะครับ ผู้ทุนใหญ่นะครับก็มีนามสกุลนี้อยู่แล้วแหละนะครับเขาก็ แนะนำอยู่แล้วแนะนำหนังอยู่ตลอดมีรายการนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงก็มีแก๊งนี้เขาอยู่แล้ว แต่อย่าไปลงตามผู้ถือหุ้นนะ ดูจังหวะนี้เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราคุยกันนี่คือธุรกิจดีน่าสนใจ แต่ มันพร้อมที่จะลงทุนได้หรือยังหรือน่าลงทุนหรือยัง นะครับต้องจำไว้เสมอว่าเงินที่เราจ่ายคือตัวกำหนดอัตราผลตอบแทนการลงทุน โอเคไหมเงินที่เราจ่ายคือตัวกำหนดผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนการลงทุน ธุรกิจดีแค่ไหนถ้ามันแพงอยู่คุณจ่ายแพงอัตราผลตอบแทนคุณก็ต่ำลงไป โอเคไหม เวลาคุณดูในงบพวกนี้เนี่ยเขาโชว์ตัวเลข ยกตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นลงBEC World นะครับ ช่อง 3เขาโชว์ตัวเลขอัตราผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยปีล่าสุดเนี่ย 3.57% ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่ถือตัวนี้เนี่ยได้ปันผลในอัตรา 3.57 แต่ความหมายคือถ้าซื้อที่ราคาวันนี้นะครับเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยนะมันจะได้ประมาณ 3.57 เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าที่ราคาต่ำกว่านี้ ถูกไหมคุณก็จะได้ปันผลสูงกว่า 3.57% บางคนไปนั่งดู 3.57 น้อยว่ะคำถามคือคุณซื้อที่เท่าไหร่ ถูกไหมฮะอย่าไปดูมันน้อยถูกไหม คุณซื้อที่เท่าไหร่ นึกออกไหมฮะ ถ้าคุณสมมติได้หุ้นตัวหนึ่งคุณซื้อตอน50 บาท ถูกไหมวันนี้ราคามันขึ้นมา100เขาโชว์ตัวเลขว่าณราคาวันนี้เงินปันผลคิดเป็น 3% แต่ถ้าคุณซื้อ50 บาทก็เป็นเท่าไหร่ 6% ถูกไหมฮะแน่นอนนะดีกว่าฝากเงินแน่นอน ถูกไหม งั้นต้องดูนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แค่ว่าธุรกิจดีน่าสนใจนะครับ อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันมีกองเชียร์ มีใครยังไม่ได้บ้างฮะ LPN นะเดี๋ยวให้มิ้นนิดนึงนะครับมิ้นเขา LPN ต้องจัดให้อยู่แล้วนะครับ Minor นะครับ ดูอัตราส่วนดูราคาเห็นไหม Minor เป็น หุ้นที่ถามว่าวิเคราะห์ยากไหมถ้าคนถามว่า คนกลัวมากคนจะกลัวในฝั่งโรงแรมถูกไหม เพราะเทียบกับอาหารกับโรงแรมเขามีธุรกิจอยู่2กลุ่มใหญ่กลุ่มอาหารนี่ก็น่าจะ สุดยอดอยู่แล้วกลุ่มโรงแรมก็ถือว่าเป็นกลุ่ม high-end นะฮะราคาแพงหน่อย นะครับ ทีนี้ถ้าจะซื้อตัวนี้ใน ต้องเชื่อว่าความสามารถในการบริหารจัดการโรงแรมเขาสูงนะครับแต่นี่คือความนิยมของเขาเห็นไหม กลุ่มฟู้ดวิ่งอยู่ตรงนี้เซ็ตอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ถูกไหมก็โชว์ความนิยมอะไรได้บางอย่าง นะครับ กำไรก็เรื่อยๆนะครับ รายได้ก็เพิ่มเรื่อยๆเห็นไหม กำไรก็เรื่อยๆนะครับไตรมาสเดียว 1,400 นะครับ มีกู้เยอะหน่อยนะครับกู้เยอะหน่อย นี่ต้องไปอ่านรายละเอียดนะว่ากู้ทำอะไร ปีนี้กู้เยอะมาก อัตราส่วนเห็นไหมมันก็ อัตราส่วนสภาพคล่องสูงเห็นไหมเพราะว่าเอ๊ะทำไมเมื่อกี้กู้เยอะแล้วถึงอัตราส่วนสภาพคล่องยังสูงอยู่สภาพคล่องเนี่ยดูแค่หนี้สั้นถูกไหมแต่ถ้าดูหนี้ยาวต้องมาดูอะไรดูหนี้ทั้งหมดต้องมาดูอะไรฮะ DE อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเห็นไหมเกิน1เห็นไหมครับก็แสดงว่าเขามีโครงการจะขยายเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาขยายฝั่งไหนนะต้องไปอ่านรายละเอียดนะถ้าฝั่งโรงแรมก็ต้องใช้ทุนพอสมควร ตอบแทนผู้ถือหุ้นใช้ได้เกิน15ตอบแทนต่อสินทรัพย์โอเค นะครับ อัตรากำไรขั้นต้นสบายนะครับ นะ กำไรสุทธิก็ 14% คือต้องบอกเลยว่ามิ้นเนี่ยฝั่งที่เป็นอาหารเนี่ยเขาขาดอยู่แล้วชนะขาดในทุกตัวอยู่แล้ว พิซซ่าก็ชนะถูกไหมซิสเลอร์ก็ได้ DQ ก็ได้อะไรเงี้ยสเวนเซ่นก็ได้เขาชนะขาดในทุกมิติ ในทุกกลุ่มอาหารประเภทเดียวกันก็ชนะ ทีนี้ กลุ่มโรงแรมถูกไหมฮะผมว่าเขาก็เก่งอ่ะความสามารถในการบริหารจัดการเขาสูงมากอยู่แล้ว
อ๋อ
และเป็นมืออาชีพด้านนี้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นกำไรขั้นต้นก็
ลมเสียเลยพี่
มิ้นเป็นหุ้นที่ถ้ารอให้ตกนี่จะซื้อยากมากนะครับเพราะว่ามันคนไม่ค่อยปล่อย LPN นะราคาต่ำกว่ากลุ่มนิดนึงนะราคา drop ลงมานิดนึงนะครับ คำนวณเลยนะครับเริ่มคำนวณแล้วนะครับ กำไรนะ ปันผลตลอดครับเป็นตัวที่ปันผลดีตลอด
ไม่เห็น
นะ เห็นไหมต่างจากอิตาเลียนไทยนะ คือยังไงตัวนี้เขาก็ไปไงฮะ กำไรอ่ะเขามีกำไร นะครับ ยอดขาย 12,000 13,000 นะครับปีนี้อาจจะ drop นะ drop หรือเปล่าต้องดูนะฮะ นิดหน่อยนะครับคือตัวเนี้ยถามว่าธุรกิจเขาดีไหมการบริหารจัดการเขาดีไหมคือเก่งก็ดี แต่ปัญหาก็คือแน่นอนอสังหาริมทรัพย์ก็จะไปผูกกับเศรษฐกิจโดยธรรมชาติ ถูกไหมฮะ
แล้วเบรก
เมื่อไหร่กู้กันไม่ค่อยผ่านถูกไหม มันก็จะซึมไปด้วยในตัวนะครับ กระแสเงินสดนะฮะแน่นอนต้องมีกู้อยู่แล้วฮะ แนวของเขาต้องกู้ทำอยู่แล้ว อัตราส่วน สภาพคล่องใช้ได้นะหนี้สั้นจัดการได้ไม่มีปัญหา ROE สูง ROA ก็สูงหนี้สินต่อทุนก็นี่เพิ่งขยับมาเห็นไหม เดิมหนี้ต่อทุนน้อยมากนะนี่เพิ่งขยับมาเป็น1นะ หนี้น้อยกว่าทุนตลอดนะครับตอนนี้คือขยับเข้ามาเป็น1แล้วนะครับ ดีไม่มีปัญหาแล้ว
แล้วทูที่หนี้เยอะๆ
ฮะ
ทูอะค่ะ
True มาดู True กันนะครับ <laughs> True Corporation นะครับวิ่งเห็นไหม คนซื้อกลัวที่ไหนหรอ เขาไม่กลัวกันอยู่แล้ว <laughs> ไม่กลัว PE คำนวณไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะดู เนี่ยฮะเนี่ยคือ คำถามคือวิ่งจากอะไร เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมค่อยเล่าประเด็นนี้ให้ฟัง ปันผลทำไมมันโล่งไงวะ เฮ้ย ไม่ปันเลยเหรอ ไหนมึงบอกอย่างน้อย50%ของกำไรสุทธิไง กำไรสุทธิฮะเนี่ยสุทธิแล้วเนี่ย นี่กู้กินนะเนี่ย เห็นไหมผมถามก่อนว่าเขาซื้ออะไรถ้าฝั่งเทคนิคผมไม่ห่วงนะคือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมองว่าราคาขึ้นลงอะไรเงี้ยต่างได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็น VI เนี่ย ตอนนี้มันมีความเชื่ออยู่อย่างเดียวคือ เนี่ยคุณดูจนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยฮะนี่เอาเนี่ยหนี้สินต่อทุนนะ สิ่งเดียวที่คนกำลังซื้ออยู่ตอนนี้คือภายใต้ความเชื่อถ้ามองในมุมของธุรกิจอันดับแรกก่อนธุรกิจของ โครงข่ายมือถือก่อนนะ 3G เขาเป็น1ใน3ถูกไหมลูกค้าไม่มีทางหนีจากเขาไปได้มันแอบเป็นโมโนโพลีนิดๆน่ะก็คือมันต้องอยู่ใน3เจ้านี้ วันนี้กล้าทำ 4G ด้วย ประเด็นของ True สิ่งที่ทำให้ True เป็นแบบนี้ก็คือธุรกิจอื่นๆของ True นั่นแหละ ไม่มีกำไร ไม่มีกำไรและค่อนข้างแย่มาก ก็เตี้ยอุ้มค่อมไหมก็ต้องเอาเงินไปยัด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 ออก ทีนี้ เมื่อน่าจะประมาณ2เดือนก่อนหน้านี้มีเซียนท่านหนึ่งนั่งวิเคราะห์ว่า เขียนบทความขึ้นมาแล้วพูดบอกว่า ไม่แน่เหมือนกันนะเกมมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้เมื่อมันมีการเปลี่ยนแพลตฟอร์ม คือเดิมเนี่ยเราอยู่กันที่ 2G ถูกไหมฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนการเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะทำเกิดการ change ก็ได้ว่า ผู้ชนะเจ้าเก่าในเวอร์ชัน 2G อาจจะไม่ใช่ผู้ชนะเจ้าใหม่ในเวอร์ชัน 3G ก็ได้ ซึ่งเป็นไปได้ไหมบอกว่าเป็นไปได้คือบทความนั้นเขียนว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะชนะ แต่เกมของ True คือ True ต้องเขี่ยธุรกิจที่ไม่ทำกำไรออกไปซะ แล้วเป็นไงฮะยืนอยู่บนธุรกิจตรงนั้นซึ่งทำกำไร ประเด็นก็คือ True ก็เลยออกแผนออกมาว่า True จะมีการตัด กิจการอันบางอันที่ไม่ทำกำไรออกไป ถูกไหมฮะและ True จะออกกองทุน โครงสร้างพื้นฐานมาอีกแล้วเห็นไหม เพื่อตัดกองนี้ออกไปแล้วเอาเงินกลับเข้ามา วันนี้ VI บางคนก็มีคนเก็บหุ้นตัวนี้เพราะ สิ่งที่ผู้บริหาร True กำลังแสดงออกมาเรื่อยๆก็คือผลงานที่พูดทำตามที่พูดเริ่มออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครจะลงทุนผมก็ต้องบอกว่าคุณจะซื้ออนาคตไหม นี่คือหนึ่งในหุ้นแบบหนึ่งของปีเตอร์ลินช์ที่เรียกว่าหุ้น turnaround ก็คือเคยแพ้เคยเจ็บใช่ไหมแล้วกำลังจะกลับมาจะสู้ไหม หรือเราจะไปอยู่ฝั่งคนชนะเราไปอยู่กับ Advance และ DTAC ดีกว่า แล้วแต่ผมว่า key คือเขาเอาธุรกิจ ออกไปได้ไหมที่มีปัญหา ผมยังไม่เคยอ่านงบเขาเต็มๆนะแต่ผมอ่านแผนเขาว่าเขาจะแก้ยังไง เนาะเอาอย่าง True Vision นะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมฮะTrue Vision ถ้าเทียบกับ CTH อย่างเงี้ย CTH นี่โหดมากนะท่านรู้ใช่ไหม CTH ได้ฟุตบอล ประมูลพรีเมียร์ลีกไป 9,000 ล้าน CTH เนี่ยจดทะเบียนเนี่ย 1,000 ล้าน ทุนชำระแล้วคือเพื่อนที่หุ้นส่วนจ่ายลงมาจริงๆอ่ะแค่800ยังชำระไม่หมด พอประมูลพรีเมียร์ลีกได้ลิขสิทธิ์3 ปี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขากู้เงินได้ทันทีจากการที่มีตรงนี้ แบงก์กรุงเทพปล่อยกู้ 14,000 ล้าน แล้วเขาเปลี่ยนวิธีคิดเลยเขาบอกว่ากูไม่ต้องไปพึ่งจานบ้าบอคอแตกแล้วกูมีกล่องของกูเองแล้วต่อไปนี้ แล้วยิงสัญญาณผ่านเวียดนามแล้วยิงกลับมาที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเขาจะมีถ่ายทอดบอลของเขาเองเพราะเขาไปคุยแล้วบอกคนอื่นก็บอกไม่เอาอ่ะ ไอ้พวกเคเบิลเจ้าเก่าบอก ถ้าผมต้องแบ่งส่วนแบ่งคุณ 30% เพราะว่าเอาพรีเมียร์มาลงผมไม่เอาลง นึกออกไหมฮะบอกได้คิดให้ดีนะ นึกออกไหมฮะนี่คือความโหดถูกไหม ปุ๊บแค่มีลิขสิทธิ์3 ปีได้มา 14,000 ล้านแล้วอย่าถามว่าเขาจะกำไรหรือเปล่าผมว่าเขากำไรด้วยฝีมือเขาเพราะ เทียบกับ True ไม่ได้ True Vision ลูกค้าอยู่แค่ในกรุงเทพนะครับนอกกรุงเทพติด Dream Box หมดนะครับ ติดกล่องเทียมหมดนะครับคนที่ติด True Vision ของแท้นี่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้นและมีอยู่เป็นหลักแสนราย แต่ CTH กำลังจะกินฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วมุมมองของเขาคือเขามองตลาดของเขาเนี่ยคือประมาณหลัก5 ล้าน ถูกไหมฮะนี่กันนั่นสมาชิกแสนนี่5 ล้านถูกไหมเห็น volume เขาถึงกล้าออกปกออกอะไรฮะแพ็กเกจของเขาไง ดูจ่าย2 ปีดูฟรีอีก1 ปีเป็น3 ปีตกเฉลี่ยเดือนละ499ถ้าเอาปีที่3ไปถัวด้วยจะเหลือแค่400กว่าบาทต่อเดือน ขณะที่ True ยังไม่ต้องติดตั้งแพ็กเกจโหดๆถูกไหม 1,500 1,600 เห็นไหม เพราะฉะนั้นเขาจะจัดการอันนี้ยังไงเนี่ยคือสิ่งที่เราจะรอดู ในขณะที่รอดูเราอาจจะอยากใส่น้ำจิ้มลงไปไหมแล้วแต่เรานะครับ เรามาดูคู่แข่งเขาเนี่ย ดูคู่แข่งเขาต้องหน่อยว่า มี drop มาหน่อยนะแต่หัวก็นะพุ่งขึ้นเหมือนกันนะดูปันผลดูปันผลนะ เห็นไหม กำไร คุณสู้บริษัทไหนเยอะ นะ มาเรื่อยๆนะ120,000 140,000 มี 160,000เนาะ กำไร22 34จะ4ว่ะ นะ มีกู้ไหมแน่นอนต้องสู้แหละถูกไหมใช้เงินตัวเองส่วนหนึ่งลงทุนถูกไหมแล้วตอนนี้ต้องกู้ด้วยนะครับกู้ด้วย แน่นอนต้องขยายโครงข่ายมาสู้กันนะครับสภาพคล่อง ปึ้งผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้น เอาสิ มาเลยมึงเทิร์นมาเลย กูให้มึงเทิร์น คุณจำได้ใช่ไหมว่าเบื้องหลังของธุรกิจเนี้ย เจ้าของเก่าเป็นใคร ถูกไหมผมถามแค่นี้ไม่ต้องมองถูกผิดดีชั่ว ผมถามว่าเขายังมีพลังในประเทศไทยไหม <laughs> ถูกไหมน้องงงๆยังเป็นนายกได้เลย <laughs> จะยากเหรอวะ เอาเว utilize ทรัพย์สินสินทรัพย์ที่มีเก่งไหม แล้วคุณเอาอะไรเขาอ่ะหนี้สินต่อทุน2 เท่าไม่กลัวนะปีนี้ขยายเยอะหน่อย กำไรขั้นต้น นะ เอานะไหนๆก็ไหนๆแล้ว จบก่อนทานข้าวด้วย ให้มันรู้กันไปว่าเราน่าจะต้อง นะหาทางเก็บหุ้นมือถือไว้ในกระเป๋าสักอันหนึ่งนะครับขึ้นหมดอ่ะตอนนี้ด้วยความเชื่อด้าน 3G 3G ดูปันผลจะมีปีนึงที่บ้ามากเลยนะแต่ปีนั้นพูดไม่ได้นะปีนั้นเนี่ยเวลาอันนี้มันค่อยๆเรียนไปนะแล้วมันจะค่อยๆลึกเองคือปีนั้นเนี่ย ไม่ใครเอามันไปเก็บเนี่ย <laughs> มีถอยหลังด้วยเหรอ ปีนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยรู้ประวัติของ DTAC ก็คือ DTAC เนี่ยผู้ถือหุ้นเก่ารายใหญ่ก็คือเทเลนอร์ จากนอร์เวย์ นะครับและจังหวะที่จะมีการถอนหุ้นออก ถูกไหมฮะ ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ทำการอะไรฮะ ปันผลถูกป่ะก็คุณถือใหญ่สุดนะ คือปันเก็บไม้สุดท้ายออกก่อนออกอะนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไปดูดีๆนะ ซึ่งปี 54 ก็นะครับเดี๋ยวดูงบปี 54 ว่าเขากำไรเยอะขนาดนี้เหรอปันผลขนาดนี้นะครับเป็นไปได้ว่ากำไรอาจจะไม่ได้เยอะแต่ใช้ปันผลกำไรสะสมปันออกมาอัด คือกูจะหนีกูจะไปละนะครับอย่าเรียกว่าหนีเลยนะครับกูไปละ เพราะรู้ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเจ้าของมันต้องเอาเงินไปแต่งงานแน่เลยนะครับ ออกก่อน ออกก่อนเดี๋ยวไปอยู่บ้านตักหมดนะครับ ขำๆนะ
ตักบริบูรณ์
<laughs> ก็
ต้องเข้า
นะ โอเคก็คือปีนี้ก็สงสัยมากว่าเอ้ยกำไรก็คือไม่ได้บอกว่าเขาไม่กำไรนะแต่กำไรก็ไม่ได้เติบโตแบบ ก้าวกระโดดนะถึงต้องปันผลเยอะขนาดนั้นเนอะไหมมานั่งดูถึงจะรู้ว่าเขาแบบกูตีไม้สุดท้าย นะครับกูตีไม้สุดท้ายนะครับ โอ้โหแต่ pattern สวยงามไหม นะครับ ถ้าใครคิดว่า Advance แพงไปก็จะมองตัวนี้นะแต่ว่าดูอัตราส่วนก่อน
พี่ถ้าเขาปันผล
สภาพคล่องนะครับอาจจะตัวนี้น้อยไปนิดนึงนะแต่ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นโอเค
เราก็จะทำกำไรเพิ่ม อ่า แต่ไม่รู้มันจะลงเมื่อไหร่
ผลตอบแทนสินทรัพย์โอเคหนี้สินต่อทุนก็พอได้
แต่เขาปันได้เยอะ
กำไรขั้นต้นได้หมดเลยถูกไหม
ใช่ไม่แต่ดูย้อนหลังพอรู้เรื่องว่าแนวโน้มเขาจะไป
เน้นถ้าใคร
แต่วันนี้คือถ้ามันปันประจำปี
คือผมมองว่าถ้าทรูเขาอยู่ที่ธุรกิจ
แลดไว้ประมาณ
โทรศัพท์นะผู้ให้บริการโทรศัพท์เนี่ยผมว่าเขาโอเคอะเขาก็กำไรอยู่แล้วแหละถูกไหมฮะ แต่ว่าพอมันมี ยิบย่อย ผมไม่แน่ใจอย่าง True Fantasia กำไรไหม
ที่เอาไอ้
AF อะฮะ
BTS มันทำ
ผมเดาว่าในความรู้สึกนะแต่ว่ายังไม่เห็นตัวเลขไงต้องไม่แกะ
จะไม่ใช่ BTS อันนี้ที่
True Vision เนี่ยเหนื่อยกำลังเหนื่อยมากเหนื่อยใจขาดเลย
ตอนแรกจะมีข่าวว่ามันจะขายพวกแบบบอล แล้วมันจะทำอินเทอร์เน็ตด้วย
ถ้าไม่มี True Vision แล้วจะมี True AF ไหมล่ะ
ใช่
น่าสนใจ
เนาะเดี๋ยวนี้มันต้องแบบข้างละ
ราคาเท่าถูเลยราคาเท่าถูว่า
12คนโหวตกันไปโหวตกันมานะครับโหวตจนกูมึนไปหมดแล้วกูเป็นใครวะเนี่ยนะครับ
พันไม่ถึง 2,000 พัน หนึ่งกิกะบิตอ่ะ
แต่ว่าถ้าเชื่อมั่นนะครับแต่ว่าต้องติดตามดีๆฮะแผนของเขามันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าว่าสามารถทำได้
ก่อน ดูดฟันมันจะเร็วกว่า
ไม่แต่ยายแก้วมันก็เข้ามาตลอดเลยนะ
จริงนะครับ โอเค
ก่อนนั้น